आज
วันนี้
चारों ओर के सर्वश्रेष्ठ
BapDada กำลังมองดูลูกๆที่สูงส่งที่สุด จากทุกหนแห่ง
बच्चों को देख रही है। हर एक बच्चा
ลูกแต่ละคนและทุกๆคนนั้น
पूर्वज भी है
เป็นบรรพบุรุษ
और पूज्य भी है।
และมีค่าต่อการกราบไหว้บูชา
इसलिए
เหตุนี้เอง
इस कल्प वृक्ष के
ลูกทั้งหมด
आप सभी जड़ है,
คือรากของต้นกัลปะนี้
तना भी है।
ลูกเป็นลำต้นด้วยเช่นเดียวกัน
तना का कनेक्शन
ลำต้น
सारे वृक्ष के
มีการเชื่อมโยง กับกิ่ง ก้าน และใบไม้ของทั้งต้นไม้ โดยอัตโนมัติ
डालियों से पत्तों से स्वतः ही होता है। सभी अपने को
ดังนั้นลูกๆทั้งหมด
ऐसे
ได้พิจารณาไหมว่า
श्रेष्ठ
ตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณที่สูงส่ง
सारे वृक्ष के
ผู้ที่เป็น
पूर्वज
บรรพบุรุษของทั้งต้นไม้
समझते हो। जैसे
เช่นที่บราห์มา
ब्रह्मा को great great grandfather कहा जाता है।
ถูกเรียกว่าเป็น Great Great Grandfather เป็นปู่ทวด
उनके साथी
ลูกทั้งหมดเองก็อยู่ร่วมกันกับท่าน
master
ในฐานะที่
great grandfather
เป็น Master Great Grandfather เป็นบรรพบุรุษหรือเป็นปู่ทวดผู้เป็น Master ด้วย
पूर्वज आत्माओं का
ลูกผู้เป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
कितना स्वमान है।
มีความเคารพตนเองอย่างมากมายอย่างยิ่ง
उस नशे में
ลูกได้อยู่ในความซาบซึ้งนั้นไหม
सारे विश्व की आत्माओं से
ในบรรดาดวงวิญญาณทั้งหมดในโลก
चाहे किसी भी धर्म की आत्माएं
ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นของศาสนาใดก็ตาม
लेकिन सर्व आत्माओं की
ลูกคือบรรพบุรุษ
आप तना के रूप में
ผู้ที่เป็นภาพลักษณ์ของการค้ำจุน
आधार मूरत पूर्वजों
ในรูป ของลำต้นสำหรับทุกดวงวิญญาณ
इसीलिए
ดังนั้น
पूर्वज होने के कारण
เพราะว่าลูกนั้นคือบรรพบุรุษ
पूज्य भी हो।
ลูกจึงเป็นผู้ที่มีค่าต่อการกราบไหว้บูชาด้วย
पूर्वज द्वारा
ผ่านลูกดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
हर आत्माओं को
ทุกดวงวิญญาณ
सकाश
ก็จะเฝ้าแต่
सदैव मिलती रहती।
ได้รับสกาชหรือกระแสของแสงและพลังโดยอัตโนมัติ
झाड़ को देखो।
มองดูที่สัญลักษณ์ของต้นไม้
तना द्वारा, जड़ द्वारा,
แม้กระทั่งใบไม้ใบสุดท้ายของต้นไม้
लास्ट पत्ते को भी
ก็ได้รับจากราก
सकाश मिलती रहती।
ได้รับสกาชจากราก
पूर्वज का
ลูกดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
कार्य क्या होता है?
อะไรคือหน้าที่ของลูก
पूर्वजों का कार्य है
หน้าที่ของลูกผู้เป็นบรรพบุรุษ
सर्व की पालना करना।
คือการหล่อเลี้ยงทุกๆคน
लौकिक में भी देखो,
แม้กระทั่งในโลกข้างนอก
पूर्वजों द्वारा ही
ไม่ว่า
चाहे
จะเป็นการหล่อเลี้ยงของพลังงานที่เป็นวัตถุ
शारीरिक शक्ति की पालना,
ผ่านอาหารหรือการศึกษานี้ก็เป็นไปผ่านบรรพบุรุษ
स्थूल भोजन द्वारा व पढ़ाई द्वारा
ไม่ว่าจะด้วยอาหารหรือการศึกษาเล่าเรียนก็เป็นไปผ่าน
शक्ति
บรรพบุรุษ
बढ़ने की पालना होती।
ลูกได้รับการหล่อเลี้ยงที่จะเติมเต็มตนเองด้วยพลัง
आप पूर्वज आत्माओं के
ดังนั้นด้วยการหล่อเลี้ยงจากลูก ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
पालना सर्व आत्माओं को
ทุกดวงวิญญาณได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลัง
बाप द्वारा
ที่ลูกได้รับมาจาก พ่อ
मिली हुई शक्तियों
ทุกดวงวิญญาณได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลัง
से पालना
ที่ลูกได้รับมาจากพ่อ
सारे विश्व की आत्माओं के
ลูกมีสำนึกรู้ไหม ว่าลูกเป็นเครื่องมือสำหรับ ทั้งโลก
निमित्त है। ये स्मृति रहती है।
ลูกมีสำนึกรู้นั้นไหม
सारे विश्व की आत्माओं को
วันนี้ทุกดวงวิญญาณในโลก ต้องการสกาชจากลูก
आज आपके सकाश की आवश्यकता है।
ทุกดวงวิญญาณในโลกต้องการสกาชจากลูก
ऐसे बेहद की
ลูกได้มีประสบการณ์ไหมว่า
विशेष पूर्वज आत्मा
ตัวลูกเอง เป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ไม่มีขีดจำกัด
अनुभव करते हो अपने
ที่พิเศษสุด
विश्व की सेवा याद आती है।
ลูกจดจำงานรับใช้โลกได้ไหม
वह अपने सेंटर्स की सेवा
หรือว่าลูกเพียงแค่คิดถึงหรือจดจำแต่งานรับใช้ของศูนย์ของลูกเท่านั้น
आज आत्माएं
ทุกวันนี้ ดวงวิญญาณนั้น
आप पूर्वज
กำลังเรียกหาลูกผู้เป็นบรรพบุรุษ
दिव्य आत्माओं को
ลูกผู้ที่เป็นดวงวิญญาณเทพ
पुकार रही है।
สร้างประสบการณ์ มีประสบการณ์กับประเด็นที่เลือกมาจากวิดีโอ มีประสบการณ์กับความรู้สึกของการเป็นของกันอย่างลึกล้ำและยาวนาน